สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้ทางรายการของเรานะครับก็มีแขกรับเชิญพิเศษ เช่นเคยครับ แต่ว่าแขกรับเชิญของเราท่านนี้เป็นสุภาพบุรุษและเป็นนักธุรกิจที่มากไปด้วยประสบการณ์จริงๆ ผมเชื่อว่าวันนี้ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ ถ้าหากติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบ ท่านจะพบว่าในชีวิตของคนเรานั้น ถ้าหากมีวิธีคิดที่ถูกต้องและมีวิธีการที่ดี ก็จะสามารถนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ นั่นก็คือท่านผู้บริหารระดับ Paradise คุณประสงค์ เมิดจันทึกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ GIFF Inspire นะครับต้องบอกว่าพี่ประสงค์เองเนี่ยผมก็รู้จักกับพี่ประสงค์มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยบางท่านที่ทำธุรกิจเครือข่ายของ
ครับ ครับผม
Giffarine เนี่ยอาจจะได้มีโอกาสรับฟังเรื่องราวของพี่ประสงค์มาบ้าง แต่ผมเชื่อว่าน่าจะยังมีอีกหลายคนทีเดียวนะครับที่ชมรายการของเราอยู่อยากจะรู้จักเรื่องราวแบบเจาะลึกถึงชีวิตของพี่ประสงค์มากขึ้นก็เลยอยากจะชวนคุยนิดนึงเท้าความไปถึงอดีตหน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
อยากให้พี่ประสงค์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าชีวิตในวัยเด็กของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ พื้นเพเป็นคนที่ไหน เติบโตมาในครอบครัวยังไง แล้วก็เคยทำอะไรมาก่อน กว่าจะมีวันนี้ได้ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ
พื้นเพก็เป็นคนจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
นะครับ อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็ทำนาทำไร่
ครับ
นะครับ ก็ตัวผมเองเนี่ยชีวิตตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็มีพี่น้อง สิบสอง คน
ครับ
นะ ตัวผมเองก็เป็น เป็นคนสุดท้องนะฮะอาจารย์
สิบสอง คน
สิบสอง คนครับ
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
เยอะครับ
ครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คือประกอบอาชีพก็คือทำนาทำไร่แล้วก็เลี้ยงดูลูก สิบสอง คนเนี่ยครับครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะ ก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ อ่า เป็นคนลูกสุดท้องเนี่ยนะครับ
ครับ
นะ ก็มีพี่เนี่ยฮะ อ่า ก็ห่างกันก็แค่ปีเดียวนะครับ
ครับ
นะ อยากถามว่าลำบากไหมนะ ก็ลำบากตามภาษาเด็กบ้านนอก
ครับ
นะครับ ตื่นขึ้นมาก็เจอแต่ท้องไร่ท้องนา
ครับ
นะครับ ก็ลำบากก็การอยู่การกินนะฮะอาจารย์
ครับ ครับ
นะ เพราะลูกเยอะเนี่ยนะครับ นะ อาหารการกินก็ อ่า พูดง่ายๆก็นะ มี มีเยอะก็เหมือนมี มีนิดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
นะฮะ
คนสุดท้องเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนพี่ๆก็น่าจะโตๆกันไปบ้างแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยในเรื่องของของเราเนี่ยโอกาสที่ที่เราจะได้มีโอกาสสบายกว่าพี่ๆมีไหมครับตอนเป็นเด็ก
ก็มีฮะ ก็คุณแม่ก็เวลา
อา
อ่า มีอะไรก็จะเอาใจเป็นพิเศษ
อ๋อครับ
นะครับ นะพี่บางคนเขาก็ก็เอาใจมีอะไรก็อยากจะให้ได้
ครับๆ
นะครับช่วงนั้นนะนะครับ
ครับ แล้วเราใช้ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเหมือนเด็กทั่ว ๆ ไปไหมครับ ออกจากบ้านไปเรียนหนังสือกลับบ้านเที่ยวเล่น ตอนนั้นต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ เอ่อ ทำ ทำมาหากินค้าขายอะไรในวัยเด็กด้วยไหมครับ หรือเรา เรา เขาให้เราใช้ชีวิตแบบเด็ก ๆ ทั่วไปเลยไปเรียนอย่างเดียวเลยแล้วกลับบ้าน
ก็คือจริงๆแล้วหมู่บ้านผมเนี่ยมันกันดารอาจารย์นะห่างจากถนนก็ประมาณสิบกว่ากิโล
ครับ อืม
นะครับนะก็ลำบากช่วงไปเรียนหนังสือ
ครับ ครับ
นะไปเรียนหนังสือเนี่ยก็ต้องเดินนะ
ๆ ครับ
เดินไปก็ประมาณไปกลับก็สิบกว่ากิโล
ไปกลับ
ครับ
เดินเท้าเนี่ยนะครับ
ครับผม
โอ้โฮ
เดินเท้า
คือ ค เราแค่เดินอย่างเดียวกิโลเดียวนี่เรายังจะไม่เอาอยู่แล้วนะครับแต่นี่เป็นเด็กด้วย
ครับ ครับ
และ และต้องตื่นเดินไปเรียนไปกลับ สิบ กว่ากิโล
นะต้องตื่นแต่เช้า
อืม ครับ ๆ
นะก็เดินไปเรื่อย
ครับ
นะก็คือท้องไร่ท้องนาช่วงนั้นก็คือตอนผมเป็นวัยเด็กเนี่ยฮะเหมือนกับอยู่ในป่าอาจารย์
ครับ ๆ
นะครับเดินไปนะก็มีเพื่อนสองคนสามคน
ครับ
นะครับก็ช่วงนั้นก็ถือว่าลำบาก
ครับ ๆ
นะครับนะรองเท้าก็เป็นรองเท้าแตะอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
นะไปโรงเรียนก็ไม่เหมือนสมัยปัจจุบัน
ๆ ครับ
นะก็ต้องห่อข้าวไปไปทานที่โรงเรียนด้วย
ครับ
นะครับ
แต่ก็ผ่านช่วงนั้นชีวิตนั้นมาได้ ยังคงไปเรียนอย่างสม่ำเสมอ
ผ่าน
มีโดดเรียน หยุดเรียน แวะกลางทางไม่ไปโรงเรียนต่อมีไหมครับ?
ไม่มีครับ
ไม่มี
นะผมผมชอบไปไปโรงเรียน
ครับ
นะอย่างน้อยอยู่ที่บ้านก็ไม่มีอะไรทำไม่มีเพื่อน
ครับ ครับ
นะครับก็อยากจะไปโรงเรียนก็คือมีเพื่อนเล่นนะก็ก็เลิกเรียนก็ไม่อยากจะกลับนะอาจารย์ก็ซ้อมกีฬาเล่นกีฬาจนค่ำจนมืดก็
ครับๆครับ
ค่อยกลับบ้าน
หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับชีวิต เราก็ใช้ชีวิตเรื่อยมาจนกระทั่งโตเป็นหนุ่ม
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณพ่อเสียชีวิต
ครับ
นะครับ
ตอนนั้นพี่ประสงค์อายุเท่าไร?
ก็ประมาณสิบสอง สิบสองปี
อ๋อ
นะครับเรียนอยู่ประมาณปห้า
ครับ ๆ
นะครับคุณพ่อก็บอกว่ามีลูกทั้งหมดสิบสองคนเนี่ยนะฮะคือต้องการอยากจะส่งผมเนี่ยเรียนหนังสือนะครับคุณพี่ก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหลายคน
ครับ ครับ
นะฮะก็จะส่งจบให้จบปริญญา
ครับ
นะแต่ว่าช่วงนั้นก็คือคุณพ่อเสียชีวิตเนี่ยนะก็คือความฝันตรงนั้นก็ก็จบไปนะชีวิตช่วงนั้นลำบากมาก
อืม ครับ
นะครับออกโรงเรียนก็ออกจากโรงเรียนก็ปหก
อา
นะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้เรียนต่อ
ครับ
นะก็อยู่กับคุณแม่
ครับ
นะฮะพี่ๆเขาก็มีครอบครัวมีอะไรนะครับออกไปหมดแล้วก็ต้องดูแลคุณแม่
ครับ ครับ
นะฮะก็ทำนาทำไร่อาจารย์ช่วงนั้นนะครับ
ครับ ครับ แล้วพอ พอเราก็ช่วยคุณแม่ทำนาทำไร่มา เราก็โตขึ้นมาเรื่อย ๆ เห็นว่าเราก็เริ่มมีความฝันมีเป้าหมาย แล้วตอนเด็ก ๆ เนี่ย ระหว่างที่เราทำนาทำไร่อยู่เนี่ย เรามีความฝันอยากจะเติบโตขึ้นมาแล้วประกอบอาชีพอะไรไหมครับ ความฝันลึก ๆ ในใจของเราเราอยากทำอาชีพอะไรครับตอนนั้น?
มีฮะมีอาจารย์ คือผมทำทำไร่มันสำปะหลัง
ครับ
นะทำคนเดียวนะอาจารย์
ครับ
นะก็คือทำปีสองปีเนี่ยมันมีแต่ติดลบ
ครับ
นะครับเราไม่มีเงินทุนต้องต้องไปกู้ เถ้าแก่อะไรแต่ประมาณนี้นะครับ
อา คือทำแล้วมีหนี้อะ
ครับ มีหนี้ตอนนั้นอายุประมาณสัก
ครับ
สิบ สิบเจ็ด ปีสิบเจ็ดสิบแปด
ครับ
ปี
ครับ
นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งได้เงินเข้าบ้านครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ แถมยังไม่ได้อะไรเนี่ย
<chuckles> ติดลบด้วยบางที
ติดลบด้วยนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเกิดแนวคิดว่า เอ๊ะ เรา เราลองเปลี่ยนแนวคิดดูซิ ก็คือลองค้าขายดู
ครับ
นะครับ แต่ใน ในครอบครัวเนี่ยไม่มีใครคิดจะค้าขาย
ครับ
นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองลอง ลองดู
ครับ
นะครับ ก็ให้คุณแม่เนี่ยขายควายซื้อ ซื้อรถเครื่องนะครับอาจารย์
อาครับ
ซื้อรถเครื่องคันหนึ่ง
ครับ
นะครับ ผมก็มารับกับข้าวที่ในตลาด
ครับ ครับ
นะครับ เขาก็ส่งให้ มีคุณป้าคนหนึ่งทำลาบ ทำ อา อา อาหารอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะ
ครับ
ส่งให้ห่อละ สาม บาท
ครับ
ผมก็ไปขายห่อละ ห้า บาท
อาได้กำไรหน่อยหนึ่ง
ก็ได้กำไรนะครับ
ครับ
ก็ใช้รถ อ่า รถ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับพ่วงนะ
ครับ
หลาย ๆ คนอาจก็จะเคยเห็นนะใน ในกรุงเทพอะนะครับ
พ่วงพ่วงพ่วงฝั่งซ้ายเนี่ยนะ
ครับ
อ่าแล้วเรา
ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีมีเข่งใส่กับข้าว
ฝั่งขวาอา
อะไรประมาณนี้
แล้วเราก็ตะตะตระเวนขี่รถไป
ครับ
แล้วก็ขายค้าขาย
ครับตาม
ในช่วงนั้นอายุประมาณสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปดปี
แล้วเราก็ ไม่ได้ทำไร่มันสำปะหลังแล้วสิ
ไม่ทำครับ
อ่าก็มาค้าขายแทนเป็นยังไงบ้างครับผลจากการมีรถเครื่องแล้วก็ตระเวนค้าขายไปมันเป็นไปอย่างที่หวังเป็นไปอย่างที่คิดไหม
ครับ คือช่วงแรก ๆ เนี่ยอาจารย์ ก็คือว่า คือขับเข้าไปในหมู่บ้านตรงนั้น แถวต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็หลายกิโล
ครับ ครับ
นะครับ ต้องตื่นแต่เช้าตี ห้า
ครับ
นะก็ต้องออกเร่ขายประมาณ หกโมงเช้า
อืม
ถ้าขายไม่หมดเนี่ย ช่วงสาย ๆ เนี่ย คนแถวบ้านนอกก็จะไปไร่ไปนาอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่มีใครอยู่บ้าน
ครับ
นะ ขายตอนแรกก็ได้กำไรนะครับ นะ เช้าหนึ่งก็กำไร สองร้อยสามร้อย บาท อาจารย์ ช่วงนั้นน่ะนะครับ ก็ถือว่า
ครับ
อ่า ได้เงินเยอะพอสมควร
อืม
นะครับ นะ แต่ว่ามันเสียตรงที่ว่าเพื่อน ๆ มีเยอะ
ครับ
เพื่อนก็อยากมีรายได้เหมือนกันอาจารย์
ก็เลยทำตาม
ทำตาม
อา
นะ จากผมคนเดียวมารับกับข้าวขายเนี่ย กลายเป็นขับรถ อ รถตามกัน
ตามๆกัน
ห้า คัน หก คันเลยเพื่อน ๆ นะ
ครับๆ <chuckles> เขาเห็นเราทำแล้วได้ดีไงเขาก็อยากทำตามซึ่งตอนนั้นในใจเราไม่คิดอะไรหรอกอ้อเห็นเพื่อนเรารักกันนะเขาอยากทำก็ก็ทำไป
นะ เขาก็อยากจะทำด้วย <laughs> ครับ ครับ
ก็เหมือนกับถ้าเป็นภาษาการตลาดคือคู่แข่งเยอะขึ้น
ใช่
ทีนี้ผมเดาเอานะเหมือนเราก็ต้องขายได้น้อยลงไง
น้อยลงอาจารย์
เพราะว่ามันมีคนขายเยอะคนซื้อเท่าเดิมทีนี้มองหาลู่ทางอื่นอีกไหมครับ
ครับ มองสิอาจารย์
อา
คือ ตอนนั้นก็คือขายกับข้าวเนี่ย ผมก็เห็นเพื่อนขายเยอะแล้วเนี่ย ผมก็มองว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ขนมจีนเป็นยังไง
ครับ
นะ ลอง ลองดูไหม
อา
ก็ไปหาแหล่งที่เขา เขาทำส่งตลาดอาจารย์
ครับเส้นขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็
เนาะ ครับเส้นขนมจีนเนี่ยนะครับ
แล้วก็น้ำยา
ครับ ก็เอามา ตอนนั้นก็ให้ ให้คุณแม่ทำ ทำน้ำยา
อาแล้วเราไปเอาเส้นมา
นะ ก็ไปเอาเส้นมา
ครับ
ก็เอาใส่เข่งเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ใส่ ใส่เข่ง ขายเหมือนกับข้าว
ครับ
นะครับ ก็ ขายดี
อา
นะครับ
พี่เริ่มต้นทำอะไรนี่พี่ขายดีตลอดนี่มีเพื่อนมีเพื่อนทำตามอีกไหม
ขายดี มีครับ มี
<laughs> นี่ไงผมกะแล้วว่าใครเห็นพี่ทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำตามพี่เพราะพี่ทำแล้วปรากฏว่ามันได้ดีไง
นะ ครับ นะก็มีเพื่อน
ครับ
ๆ ก็ทำตามนะ คือทำอะไรก็มีแต่เพื่อนทำตาม ทำตามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ย ตอนนั้นก็โดน โดนแย่งลูกค้าบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ ก็เลย มีแนวความคิดว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกว่าทำมาหากินเนี่ยมัน มันเป็นวงจำกัด
ครับ
เล็ก ๆ อะไรแคบ ๆ อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะมา มาทำมาหากินที่กรุงเทพ
ครับแหมท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยจากเด็กที่อยู่ในต่างจังหวัดก็เริ่มสนใจอยากจะมองหาลู่ทางในการประกอบอาชีพที่กรุงเทพแล้วนะครับช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคุณประสงค์กันต่อนะครับว่าชีวิตที่เดินทางเข้ามาสู่กรุงเทพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับกิฟฟรีนไฟโตสเตอรอลแคปซูลปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ